สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผักยาเก็บเห็ดแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ นะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ อันนี้เห็ดไข่นะคะ เจอแล้วนะคะสองดอกนะคะ ค่ะ วันนี้แอดมินเจอประเดิมดอกแรกนะคะ ก็จะเป็น เห็ดผึ้งหวานค่ะ ผึ้งแดงนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาหวานไหมนะคะ เจอนะคะนี่ เห็นแต่เขาบอกว่าเห็ดละโงกออกนะคะ ก็รีบมานะคะ จริงๆวันนี้จะไปงานขาวดำนะคะแอดมินก็วิ่งมาก่อนเลยนะคะสองคนกับพ่อบ้านนะคะ ดูอีกทีค่ะ ก็กะว่ามาแป๊บหนึ่งนะคะ รีบมารีบไป นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บ่นนะคะ ค่ะมาใครมาแล้วก็กดให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เป็น อ่าแรงผลักดันนะคะ ให้ทำคลิปต่อไปอีกนะคะ นี่ค่ะเห็ดอะไรเอ่ย ว้าวเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่เราตามหานะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ นี่แม่ได้สองดอกแล้วป๊า สองสอง เออสองดอกแต่เล็กมากเลยอ่ะ ค่ะมากค่ะแก่แล้วนะคะ แบบนี้ให้เขาเป็นเชื้อต่อไปดีกว่านะคะ แอดมินเห็นแวบๆนะคะ นี่ค่ะ เห็ดละโงกเหลืองเรานะคะ ได้แล้วค่ะหนึ่งดอกนะคะ โอ้จะเน่าแล้วนะคะเนี่ย ดูอีกดูอีกค่ะ ดูอีกเผื่อมีอีกนะคะ อืมแสงแดดจะจ้ามากเลยค่ะ เสียงลมแรงมากค่ะ นี่ค่ะ เห็ดอะไรเอ่ย เน่าแล้วค่ะ มีเห็ดอะไรคะ นี่นะคะ ไม่มั่นใจค่ะท่านผู้ชมเจออีกแล้วค่ะ นี่นะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ขอบคุณมากมากเลย เจอ ถ้าไม่โผล่มาเป็นส้มๆเห็ดก็ ไม่เห็นนะคะ ไข่อะไร เดี๋ยวขอเดินรอบนี้หน่อยนะคะ ได้ไหมคะ ไหนคะ ไหน ไม่ค่ะยังไม่ได้ไปดูเลย ถ้าไปดูอ่ะเดี๋ยวแม่จะเดินดูแถวๆนี้แหละแล้วก็จะออกแล้วล่ะ เดี๋ยวสายเดี๋ยวแม่บน เห็ดอะไรแดงๆคะเข้าไปดูหน่อย อ่า โอ้โหเจอแมงนี่นะคะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมคะท่านผู้ชม แอดมินเห็นแล้วนะคะ เจอเห็ดผึ้งแดงค่ะโอ้โห เกือบไม่เหลือซากแล้วค่ะ ค่ะเพราะบอกว่าเห็ดนี่หวานมากนะคะ เจ็บ จะหาเห็ดผึ้งแดงอีกค่ะท่านผู้ชม ว่าจะเจอไหมนะคะ โอ้ย คันมากเลย เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะเขาโตเต็มไม้จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ